กลับมาที่เรื่องเล่ากลับมาที่ประสบการณ์ ที่หาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้กันบ้างในค่ำคืนนี้อย่างที่บอกไปสายแรกเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ พี่นกทุ่งอยู่ในสายแล้วล่ะครับ พี่นกทุ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ The Shock นะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ เกิดขึ้นกับหลานถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
พี่นกทุ่งค่อยๆเล่า
ได้
สบายๆถ้าเกิดผมไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวผมจะถามเพิ่ม
โอเค ได้
แล้วผมจะนั่งฟังไปเรื่อยๆเชิญครับพี่เกิดอะไรขึ้นครับ
โอเค โอเค ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าเป็นคนนครปฐม
ครับ
แต่มาโตที่กรุงเทพ
ฮะ
มีพี่ๆทั้งหมด11คนเป็นคนสุดท้อง
โอ้ โอ้โหฮะ
นะคะ
ฮะ
ทีนี้เหตุการณ์ก็คือว่าพี่สาวคนที่สองเนี่ยเขาได้มีครอบครัว แล้วเขาก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ทางใต้คือหาดใหญ่
ฮะ
เพราะนี่เขาจะมีลูก3คน ลูกชาย2คน ลูกสาวคนหนึ่ง ลูกสาวคนกลาง หลานสาวเนี่ยจะอายุอ่อนกว่าน้าประมาณ
ฮะ
2-3 ปี เพราะว่าด้วยความที่แม่ลูกดกนะ
ฮะ
เรื่องก็มีอยู่ว่า แต่เหตุการณ์เนี่ยหลานสาวไม่ได้มีโอกาสได้เล่านะคะ เพื่อนๆเขาเล่า ก็คือมีอยู่วันหนึ่งเขาเดิน ไปโรงเรียนกับเพื่อนๆน่ะ
ฮะ
เดินกลับบ้านหรือเดินไปจำไม่ได้แล้ว แล้วเขาเนี่ย เห็นจะเด็กๆสมัยนี้จะเคยเห็นไหมข้างๆตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีกระทง ในกระทงนี้ก็จะมีข้าว มีแกง มีขนมแล้วมีธูปปัก
อืมอืม
เนี่ยเขาไปเตะกระทงนี้ เขาก็ประมาณอายุอ่อนกว่าก็ประมาณ 2-3 ปีก็ประมาณ 10 ขวบได้ไหมเราๆนี่นะ
ซึ่งกระทงนี้เนี่ย
เขาเตะกระทง
โดยความเชื่อของ
เขาตั้งอยู่ข้างๆทางกระทงเสียกบาลนะป่ะที่เขาตั้งข้างๆทางเสาไฟฟ้า
เป็นกระทงเซ่นไหว้นั่นแหละเขาจะเซ่นไหว้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
วิญญาณไร้ญาติผู้เสียชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่
หลานเนี่ยไปเตะ ค่ะอันนี้เราก็เป็นเด็กเราก็ฟังนะก็คือไปเตะกระทงเนี่ยกระเด็นกระจายเลยข้าวกระจายเลย
ฮะ
แล้วก็เดินผ่านไปกัน เดินผ่านกันไปไม่ไกลเท่าไหร่หลานก็ล้มหงายท้องเลยตาค้างเนี่ย
โอ้ฮะ
คือไม่มีโอกาสได้มาเล่าว่าไปทำอะไรมาแต่เพื่อนๆเขา 4-5 คนเนี่ยเล่าตรงกันหมดว่าเนี่ยไปเตะกระทงแอดหลานชื่อแอดนะแอดเตะกระทง
ฮะ
ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าเขากลายเป็นคนที่ ไม่มีสติไปเลยพูดง่าย
ขนาดนั้นเหรอพี่
นะคะใช่ใช่แล้วเสร็จแล้วก็ พี่สาวก็เอาไปรักษาโรงพยาบาลประสาท
คือเดี๋ยวนะพี่นกทุ่ง
ที่
ไม่มีสตินี่คือ เขาลื่นแล้วก็ชักอ่ะเราพูดง่ายๆนะชักตาเหลือกตาตั้ง
ก็คือไม่
แล้วพอฟื้นขึ้นมาเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไม่พูดไม่กินข้าวไม่กินน้ำแล้วก็นั่งแต่เวลาจะกินน้ำต้องเอาช้อนงัดปากเราเอาน้ำหยอดอย่างนี้ค่ะข้าวก็ไม่กินแล้วเขานั่งเนี่ยนะเวลาเขานั่งเนี่ย น้ำมันตัวเนี่ยจะออกไม่ใช่เหงื่อนะคะน้ำมันตัวออก
คือเหงื่อออกกลายเป็นน้ำมันเหรอ
ทีนี้ ใช่ค่ะแล้วคราวนี้พี่สาวเนี่ยก็รักษาที่ทางใต้อะโรงพยาบาลประสาทนะคะ ช็อตด้วยเครื่องไฟฟ้าก็ไม่หายนะคะไม่หายเสร็จปุ๊บพี่สาวก็โทรเลขมาที่บ้านที่กรุงเทพมาบอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่นกทุ่งช้าๆ ขอทราบเพิ่มเติมแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไร ที่ช็อตเครื่องใช้ไฟฟ้า
หมอไม่รู้ คือหมอบอกว่าเด็กเป็นหมอไม่รู้สาเหตุคือ เวลาเขาอยู่โรงพยาบาลเขาจะคลั่ง
ครั้งนี้คืออาละวาดโวยวายเหรอ
แล้วก็ไม่พูด ไม่ค่ะร้องร้องร้องตกใจอย่างนี้ค่ะร้องตกใจเห็นพี่สาวบอกร้องตกใจก็ต้องช็อตด้วยเครื่องไฟฟ้า
ให้สงบ
แล้วเสร็จแล้วใช่แล้วเสร็จแล้วหมอก็เช็คประสาทหมอบอกว่า หลานไม่ได้เป็นอะไร
เฮ้ย
พอไม่ได้เป็นอะไรเสร็จปุ๊บพี่สาวก็โทรเลขมาที่บ้านบอกว่าจะเอามารักษาที่กรุงเทพ
ฮะ
คือเป็นคนสุดท้องเนี่ยเวลาพ่อแม่มีเรื่องอะไรเราจะได้ยินเพราะเราเป็นคนสนิทกับตัวคนเล็กก็จะอยู่ใกล้พ่อแม่ตลอด ก็พี่สาวก็เอามารักษาที่กรุงเทพ โรงพยาบาลประสาทแถวฝั่งธนนะคะ
ฮะฮะ
แต่ช่วงที่ยังไม่ได้เอาไปรักษาเนี่ยเขาก็จะมาพักอยู่ที่บ้านเดี๋ยวก่อนบอกนิดนึงบ้านเนี่ย เป็นบ้านสวนส้มบางมดนะคะเป็นสวนส้มร้างซึ่งเขามาจัดสรรขายเป็นล็อกล็อกล็อกละ100 ตารางวามั่ง50 ตารางวามั่งพ่อเนี่ยมาอยู่ที่ตรงนี้คือสวนส้มบางมด
ครับ
ทีนี้ช่วงที่หลานมาอยู่ที่บ้านเนี่ยหลานจะไม่พูดจะนั่งแล้วจนน้ำมันตัวไหล
พี่นกก็เห็นอยู่ถูกไหม
จนต้องเอาช้อน เห็นค่ะเห็นแล้วก็
น้ำมัน พี่นกอธิบายตรงนี้ให้ผมฟังนิดนึงให้เพื่อนๆฟังนิดนึงน้ำมันตัวไหล มันคือออกมาจากตุ่มเหงื่อเนี่ยมัน
มันไหลออก
ลักษณะเป็นไง
คือเขานั่งเท้าเขานั่งเอาแขนวางเก้าอี้ใช่ไหมคะน้ำมันก็จะไหลออกมาตรงแขนที่เขาเท้าอ่ะ ขาที่เขาวางกับพื้นเนี่ยน้ำมันก็จะไหลจากตรงฝ่าเท้าลงไปอย่างนี้ค่ะมันเป็นน้ำมันอ่ะคล้ายๆเหมือนเราจับแล้วเหมือนน้ำมันหมูค่ะแต่ไม่ใช่ไหลทั้งตัวนะคะ
ฮะ
ไหล พื้นตัวเนื้อตัวเขาเนี่ยพอเราแตะลงพื้นเนี่ยนานๆมันเป็นน้ำมันออกมา
เฮ้ย
แล้วเสร็จแล้วเขาจะไม่คุยไม่พูดไม่กินข้าวไม่กินข้าวเลยค่ะ แล้วก็เอาไปรักษาไม่พูดกับใครนะเราไปรักษาแถวฝั่งธนโรงพยาบาลประสาทใช่ไหมคะ
ครับ
ก็พาไปโรงพยาบาลก็ไปด้วยพอเขาเข้าโรงพยาบาลคุณหมอเช็คเข้าไปในห้องก็เข้าไปกันมีแม่มีพี่สาวมีพี่ไปด้วย
ฮะ
เขาหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะเขาคุยกับหมอปอเลยค่ะว่าเขาชื่อนี้อายุเท่านี้เรียนโรงเรียนนี้
อืม
เขาพูดเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นชื่อเขาจริงๆอะไรจริงๆข้อมูลของเขาจริง
ใช่พูดเหมือนเด็กปกติทุกอย่างร่าเริงปกติทุกอย่างแล้วหมอบอกคุณเอาลูกมาทำไมลูกคุณไม่ได้เป็นอะไร ลูกคุณไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยคุยกับหมอรู้เรื่องหมดทุกอย่าง
ๆฮะ
คุณแม่คิดไปเองคุณแม่ เขาก็เหมือนทำนองคุณแม่ทางบ้านเราแบบเพี้ยนอะไรเงี้ยเขาก็ให้กลับพอกลับมาก็เหมือนเดิมคือไม่พูด
อ๋อ
ไม่กินข้าวนั่ง อย่างยุงกัดก็ยังนั่งอย่างนั้นน่ะ
อืม
ก็มีคนบอกว่างั้นเอาไปรักษาแถววัดพระรามสามละกัน
ครับ
เจ้าอาวาสองค์นี้เก่งเรื่องสายพวก เวทมนต์อะไรเงี้ย
ครับครับ
พี่สาวก็เอาไปพี่ชายก็ขับรถไปรักษาแถวพระรามสามนะคะ
ครับ
เจ้าอาวาสก็ไปเขาด้วยอีกอ่ะด้วย
อืม
เสร็จแล้ว เจ้าอาวาสองค์เนี้ยเขาใช้สายยาง ฉีดแต่เขาสวดคาถานะคะ
ครับ
ฉีดหลานอ่ะหลานก็ร้องโอ้โหร้องดังมากร้องกรี๊ดกรี๊ดเลยอ่ะ แล้วก็บอกว่ากลัวแล้วกลัวแล้วแล้วเขาก็ ท่านก็บอกว่ากลัวแล้วมึงก็ออกไปเสียอะไรเงี้ย
อา
เขาก็ร้องอย่างเดียวเขาก็เอาสายยางฟาดเข้าหลัง นะคะแต่ก็ไม่ออกแล้วก็ฉีด แล้วจนสุดท้ายขณะที่เขาฉีดอะไรน้ำมนต์ของเขาเนี่ยเขาก็จะเอาคล้ายๆเหมือนไม้ขัดหม้อเคยใครเกิดทันบ้างไม้ขัดหม้อ
ฮะ โอ้ตายโดนฟาดด้วย
ไม้ขัดหม้อแต่มันยาวกว่าไม้ขัดหม้อนะคะเขาก็
ฮะ
กดไปที่ท้องน้อยของหลานอ่ะ
ฮะ
กดกดกดให้ออกไปอ่ะหลานก็ร้องร้องร้อง ร้องร้องนิ่งไปพักหนึ่งอ่ะ แล้วก็ กลับบ้านมา กลับบ้านก็คือเอากลับบ้านมาก็
ครับ
ตอนก็ยังซึมเหมือนเดิมไม่พูดไม่จาจ
ฮะ
นวันที่สามอ่ะเช็ดตัวเขาอ่ะพ่อมาเห็นพ่อหาตาเห็นว่าท้องน้อยของหลานเนี่ยเป็นจุดสีม่วงๆค้ำช้ำเต็มท้องน้อยเลย
อา ฮะ
พ่อก็เลยถามพี่สาวว่าไปที่ไหนมาอะไรเงี้ย พอถามเสร็จปุ๊บ พ่อก็บอกเอากูขึ้นรถไปหน่อย เอาหลานไปด้วยแล้ว คือแต่วันนั้นน่ะได้ยินแม่พูดว่าทำไมแกถึงไม่รักษาหลานได้ยินเขาพูดแบบนี้แต่พ่อไม่ตอบ พ่อบอกว่าเอากูขึ้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ทำไมพ่อไม่รักษาหลานประทานโทษพ่อเป็นนกทุ่ง
ก็คือ แม่พี่ถามว่าทำไมแกถึงไม่รักษาหลานแต่พ่อพี่ไม่ตอบ
คือพ่อพี่นกทุ่งรักษาเรื่องแบบนี้ได้เหรอ
เขามีคาถาแต่ลูกๆไม่ค่อยได้อะไรไปอ่ะนี่นะคะ
อ๋อ
อ่าฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปวัดแถวพระรามสามอ่ะ
ฮะ วัดเดิม
แบบตอนนั้นใช่แล้วก็ไปด้วยพอเห็นเจ้าวาดวัดปุ๊บพ่อชี้หน้าด่าเจ้าวาดว่า
อุ้ย
มึงใช้เดรัจฉานวิชารักษาหลานกูพูดอย่างเงี้ยพูดดังลั่นเลยค่ะ
โอ้ครับ
แล้วท่านเจ้าว่าก็ชี้หน้ากลับว่าถ้ามึงเก่งจริงมึงก็รักษาหลานมึงให้หายสิเขาพูดทะเลาะกันเสียงดังมากเลย
เฮ้ย
อันนั้นเราก็ยืนอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
ฮะ
แต่พ่อเขาไม่ได้พูดอะไรแต่พ่อนี่สูบบุหรี่ใบจากนะคะแกเป็นคนสูบบุหรี่ใบจาก
ฮะฮะ
แกก็ไว้หนวดยิ้มเหมือนตาจันหนวดเขี้ยวสไตล์ของแก
ฮะ
เจ้าวัดไล่บอกมึงเก่งจริงมึงรักษาหลานมึงให้หายพ่อก็เลย กลับบ้านมาหลานก็ยังซึมเหมือนเดิมจนได้ยินแม่พูดว่า ทำไมถึงไม่รักษาหลานอะไรเงี้ยแล้วพ่อเขาก็บอกว่า วันนั้นเป็นวันที่พ่อเขาทำอะไรน้ำมนต์อะไรสักอย่างอ่ะแล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะทำน้ำมนต์นะแม่มึงให้ตัวเล็กอ่ะขึ้นไปอยู่ข้างบนคือตัวพี่อ่ะเขาบอกให้ลูกคือตัวพี่ให้ไปอยู่ข้างบนอย่าลงมาข้างล่างนะ
ฮะ
แล้วถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยห้ามแอบมองหรือถ้าแอดเงยหน้าขึ้นไปห้ามสบตาแอดนะก็คือหลาน
ครับ
อันนี้บ้านไม้สมัยก่อนข้างบนจะเป็นรูเป็นร่องๆเล็กๆใช่ไหมซึ่งเราออกมองมาข้างล่าง
อาๆใช่
เห็นพ่อสวดอะไรไม่ทราบสวดแล้วหลานเนี่ยร้องแบบ ร้องแล้วหงายผึ่งเห็นตาขาวค่ะเหมือนกับที่หนังเขาเล่นเห็นตาขาวอ่ะ
เออ อาๆ
แล้วก็เห็นตาขาวพอเห็นตาขาวเงยขึ้นบนจะขึ้นมาหาเราแล้วก็หลบก็เลยมองเท้าหลานแทนเพราะพ่อบอกว่าอย่าไปสบตาหลาน
ฮะ
ไม่ได้ยินหลานพูดว่า อย่าไล่หนูเลยหนูไปไหนไม่ได้หนูไม่มีที่ไป
โอ้ฮะ
หนูไม่มีที่ไปตัวหนูเหม็นเน่ามากหนูเน่าหมดแล้วอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วพ่อก็สวดอะไรไม่รู้อ่ะสวดเหมือนคาถาไม่เคยได้ยินอ่ะแต่เป็นคาถาที่ช้าๆนิ่งๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็ หงายท้องแล้วก็บอกช่วยหนูหน่อยช่วยปัดแมลงวันหนูหน่อยหนูเน่าหมดแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ ครับๆ
อันนั้นคือเรามองลอดล่องลงมา ทีนี้ตอนที่เขาหงายเนี่ยแหงนหน้าขึ้นบนข้างบนเนี่ยเราก็จะหลบตาหลานไม่กล้ามองเหมือนที่พ่อสั่งไว้
ครับ ครับ
แล้วก็หลุดพอหลุดออกปุ๊บก็นิ่งเลยคราวนี้นิ่งก็เริ่มพูดได้คือพี่สาวจะเรียกแอดแอดเขาก็จ๋าพอจ๋าปุ๊บพี่สาวก็ร้องไห้เลยว่าลูกสาวมีสติละ พ่อก็อาบน้ำมนต์คือปกติค่ะแล้วได้ยินเสียงแม่พูดว่า ทำไมไม่คล้องมงคลหลาน พ่อบอกไม่เป็นไรหรอกเขาไปแล้ว
ฮะ
เขาไปแล้วเขาไม่มาแล้วก็หายปกติหลานกลับไปที่ใต้ไปเรียนหนังสือปกติ หายปกติประมาณได้ ไม่แน่ใจว่า3 ปีหรือ5 ปีค่ะเขาก็เรียน
ครับ ครับ
เก่งก็หาย แล้วอยู่ๆเขาเป็นอีกค่ะเขาเป็นอีกพี่สาวโทรตอนนั้นมีโทรศัพท์แล้วพี่สาวโทรมาว่าพ่อแอดเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ยเป็นอีกแล้ว ก็เอากลับมาเข้ากรุงเทพ
ฮะ
เอากลับมาเข้ากรุงเทพก็วันนั้นกลับจากโรงเรียนพอดีเลย ก็เข้าบ้านแล้วพี่สาวมา
ฮะ
เขาเข้ามาบ้านเนี่ย เขามาบ้านเนี่ย เขามองทุกคนในบ้านพอเขาเห็นตาเขาชี้หน้าตาเลยแล้วหัวเราะดังมาก
ฮะ
หัวเราะดังมากแบบเสียงแสบหูอ่ะหัวเราะแล้วก็บอกว่า หลานมึงไม่หายแน่กูจะเอาหลานมึงคืนพูดอย่างเงี้ย
โอ๊ยขนลุก
กูจะเหมือนในหนังทุกอย่างเลยค่ะแบบตกใจอ่ะหัวเราะดังแล้วแหลมมากหัวเราะพ่อนิ่งอย่างเดียว พ่อก็สวดมันก็หัวเราะใส่พ่อมันก็นิ่งนิ่งเป็นพักๆอะค่ะนึกออกไหมนิ่งเป็นพักๆอะแต่ก็ไม่ฟูมฟายเหมือนครั้งแรกที่มาก่อนเมื่อ5-4-5 ปีที่แล้วอะ นิ่งไปอย่างเงี้ยแล้วก็
ฮะ
แล้วพ่อก็รู้สึกพ่อจะทำมงคลคล้องนะคะคล้องเสร็จปุ๊บมันก็ยังยืนพูดว่า กูจะเอาหลานมึงไปแน่ มึงรักษาไงก็ไม่หายแน่กูกลับมาครั้งเนี้ย เสร็จปุ๊บ
พี่
ก็มันยังเด็กมากแล้วก็สวดแล้วพอ
พี่นกทุ่ง พี่นกทุ่ง
ฮะ
หลานคนเนี้ยที่กลับมาเป็นอีกเนี่ย แต่ตามความเชื่อเนี่ยนะคือวิญญาณดวงเดิมหรือเปล่า
ดวงเดิมค่ะ
ดวงเดิมนะ
ดวงเดิม ดวงเดิม
ฮะ
มันคือเขาพูดเลยว่ากูกลับมาแล้วนะกูเอาหลานมันไปแน่แล้วพ่อเขาก็สวดมันก็เหมือนคนสลบอะสลบแล้วเพื่อนอีกอะแต่พ่อก็ใช้มงคลนะคะมงคลคล้อง แล้วก็ หลานหายไปคืนนั้นเลยค่ะทุกวันนี้ยังไม่เจอตัวเลยค่ะกี่สิบปีแล้วคะ
ฮะ
โอ้โห
หายสูญหายเหรอ
เดี๋ยวนะกี่ปีใช่ค่ะสูญหาย นามสกุลสินผสมค่ะหาไม่เจอสับสูญเลยค่ะ เดี๋ยวนะ กี่สิบปีแล้วล่ะเพราะว่าตอนนั้นอายุ12 13แล้วผ่านไปอีก5 ปี
40ปีโดยประมาณ
ผ่านไปอีก5 ปี ตอนนั้นคือเขาหายไปแล้วเขารักษาพ่อรักษาหายแล้ว5 ปีใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วเขากลับมาเป็นอีก ก็ 30 กว่าปีแล้วนะคะที่เขาหายไปสาบสูญไปเลยค่ะหายเป็นคืนเพราะที่บ้านมันเป็นสวนส้มบางมดเก่า
ครับ ครับ
หายไปเลยค่ะทั้งตามตัวไงก็ไม่เจอหายไปเลยอ่ะสาบสูญไปเลยค่ะทุกวันนี้ก็กลายเป็นแผงเรื่องของคนสาบสูญพี่สาวก็หาไม่เจอก็กลายเป็นลูกเหลือลูก2
ฮะ
คนลูกชาย
โอ้โห
จริงๆเนี่ยเรื่องเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
โคตรโหดร้ายเลยอ่ะ โหดร้ายมากค่ะพี่นกทุ่ง
ใช่ นั่นแหละ แล้วก็ครั้งรอบสองนี่หูเขาหัวเราะเราเป็นเด็กเรายังกลัวหัวเราะเสียงแหลมมากเหมือนมันแบบเฮ้ยนี่มันจริงเหรอแล้วพอเวลาเราอยู่คนเดียวเงียบๆใช่ไหมคะหรือว่าช่วงที่เปลี่ยนฤดูหนาวก็เป็นฤดูร้อนเนี่ย
ฮะ
เราสมองจิตเราจะว่างเราจะคิดถึงเรื่องอดีตเฮ้ยเราเคยผ่านเหตุการณ์อย่างนี้มานะนี่มันจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตที่เจอแบบนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้ย
นั่นแหละ แล้วก็ยังมีอีกนะคะพ่อเนี่ยเสียที่โรงพยาบาลทหารเรือเพราะแกเป็นนักรบทหารผ่านศึกใช่ไหมคะ
คือ ครับ
คุณหมอบอกว่า ก่อนจะเผาเนี่ยไม่ต้องเปิดโลงนะคะเพราะคุณตาเนี่ยอัดฟอร์มาลีนไม่เข้าศพมันจะขึ้น
อ่า อ่า
เพราะว่าแกก็คงมีคาถาแบบแกจะพูดนะว่าสมัยนี้ทำไมสักกันเยอะจังสมัยแกสักนิดนิดนิดเดียวเองนะคะแกจะสักที่แขนที่ขานิดเดียว
อ่า อ่า
หมอบอกว่าฉีดฟอร์มาลีนไม่เข้านะอะไรเงี้ยอย่าเปิดโลงนะมัน
อ่า
ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าตอนจะเผาเนี่ยลูกๆบอกให้เปิดเพราะพี่สาวจากใต้ลงมาพอดีคนที่ลูกหายสาบสูญเนี่ยเขาอยากจะดูหน้าพอเปิดออกมาทุกคนก็ลุ้นกันอ่ะ
อ่า ครับ ฮะ
ไม่ขึ้นเลยค่ะแห้งเหมือนคนหลับไปเลย
อ๋อ
ไม่ขึ้นแห้งเหมือนคนหลับไปปกติ
อืมแสดงว่าท่านก็มีของดีไง
แล้วตอนที่
ฮะ
ใช่แล้วตอนที่สัปเหร่อเขาทำเนี่ยเขาจะต้องสะกดที่หน้าสะกดวิญญาณสัปเหร่อเนี่ยเรียกลูกๆเข้าไปเลยบอกว่าเนี่ย ผมลุงผมเนี่ยผมสะกดวิญญาณ คุณตาไม่ได้นะ
อ่า
นี่ยังจำได้เลยอ่ะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยผมสะกดวิญญาณคุณตาไม่ได้นะ
ฮะ
เดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมาลุ้นกันเขาจะมีช่องกระจกเล็กๆใช่ไหมบอกมาดูกันนะถ้าศพคุณตาเนี่ย ตรงดิ่งเหมือนไม้เนี่ยแสดงว่าคาถาอาคมแกเยอะแต่ถ้าแกงอเหมือนเราทอดปลาไม่ใช่ก็ดูกันตรงดิ่งค่ะยังถ่ายคลิปวิดีโอไว้กล้องวิดีโอค่ะสมัยก่อนตอนนี้คงจะรีออกมาไม่ได้แล้ว
ฮะ ฮะ ฮะ
ตรงดิ่งเหมือนไม้เลยค่ะพ่อเสีย
อ๋อ
เนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้โหคือ แต่ตอนนั้นพี่นกทุ่งก็ยังเด็กนะ โอ้ก็คง
ค่ะใช่
ไม่แน่ใจจำรายละเอียดคุณพ่อเนี่ย
แล้วเป็นลูกพ่อมาเนี่ยพ่อไม่เคยล้างหน้าแปรงฟันในห้องน้ำเลยค่ะเขาจะมาล้างตรงหน้าบ้านแล้วสาดหน้าบ้านนี่เปียกหมด
อืม
เห็นแกอย่างเงี้ยตลอดตั้งแต่จำความได้
พี่นกทุ่งพอจะรู้เรื่องเวทมนต์คาถาอาคมจากคุณพ่อบ้างไหม
ไม่เลย ได้ยินแต่ว่าแกจะสวดแกจะต่อพระเกศให้ลูกๆและหลานเนี่ย ได้ยินคำว่าพระนเรศบางซ้ายพระนารายณ์บางฝาแค่นี้แล้วอะไรตอบ พระนเรศบางซ้ายพระนารายณ์บางฝา
อ่า
จำได้แค่นะที่ได้ยินเขาต่อคาถาให้แบบต่อพระเกศให้ลูกหลานนะพระนเรศบางซ้ายพระนารายณ์บางฝาสถิตมาเบื้องหน้าณจังงอนได้ยินได้แค่นี้แล้วไม่เคยได้ยินอะไรแกเลยแกไม่เคยบอกอะไรลูกๆเลย
อ่า อ่า พี่นกเคยได้ยินคุณพ่อเล่าให้คุณแม่ฟังหรือว่า ญาติญาติพี่ๆน้องๆพูดคุยไหมว่า ข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้น การไปเดินเตะกระทงเนี่ย มันมีบทสรุปตรงไหนวิญญาณใคร อะไรยังไง
พ่อเคยบอกว่า เวลาเดินถนนเนี่ยอย่าก้มหน้าก้มตาเดินนะแบบไม่ใช่สักแต่ก้มเดินนะให้มองไปเตะอะไร จะไปเตะอะไรของข้างทางนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อจะเคยบอกว่าเวลาเขามาเซ่นไหว้อะไรข้างๆทางอย่าไปเตะอย่าไปอะไรเขานะอย่าไปทักเขานะพ่อจะสอนแค่นี้ค่ะ
ฮะ
พ่อจะสอนแค่นี้แล้วก็วันโกน เนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็รีบกลับเข้าบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเขา แล้วรู้ความหมายไหมพี่นกทุ่งรู้ความหมายไหม
แกจะบอกว่าลมเพลมพัดแกจะเรียกลมเพลมพัด
ฮ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่
อืม
เหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
ซึ่งมันโหดร้ายมากพี่นกทุ่ง
ใช่หายไปเลยค่ะหายไปเลยค่ะนามสกุลสินผสม
คือ เพื่อนๆครับคือเราจะบอกว่า น้องหลานของพี่นกทุ่งหนีออกจากบ้านมันไม่ได้ไงมันเขาเด็กอายุ 12 13 14ประมาณนี้ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย
เขาไม่หนีค่ะ เขายังอยู่เขาหายที่กรุงเทพนะคะเขาหายในกรุงเทพนะ
ใช่ คือยุคนั้นเนี่ยถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ 2510 กว่า รถ
อืม
แท็กซี่ในกรุงเทพยังมีมิเตอร์อยู่เลยครับ ยังไม่ได้ใช้ต่อรองราคาเลย
อืม
ยังใช้การหุงข้าวแบบ เช็ดน้ำมีไม้ขัดหม้อเขย่ากึกกึก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ลินน้ำข้าวเก็บไว้ผสมกับเกลือใส่น้ำตาลกิน
แล้วก็ ใช่แล้วเวลาฝนตกเราก็จะลองน้ำฝน
ลองน้ำฝนเอาไว้กินไว้ใช้
เอาไปกินใช่สมัยนั้น
คือฉะนั้นแล้ว เรื่องของ สภาพสังคมแล้วก็สภาพจิตวิทยาต่างๆในยุคนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนยุคนี้คือเด็กยุคนั้นจะไม่ได้ผุนผันหรือทำอะไรแบบนี้แน่ๆ ผมก็เลยค่อนข้างจะอินอยู่ว่า
ค่ะใช่
ของแบบนี้ คือกระทงนั้นน่ะแน่นอนที่สุดใช่ไหมพี่นกทุ่งว่าเป็นกระทงเขาเซ่นไหว้แต่จะเซ่นไหว้ใครไม่รู้ ถ้าผมเดา
แต่เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าอยู่ตรงเสาไฟฟ้าและแอดไปเตะ
ตรงใกล้ๆนั้นน่าจะมีหนองน้ำถูกไหม
คือเจตนาเตะเลย ไม่ทราบเลยเราเป็นเด็กแต่รู้ว่า
เออ
เพื่อนเพื่อนบอกว่าแอดเตะแอดเตะคนเดียว
โอ้
นั่นแหละแต่พ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรเรื่องคาถาแต่แกจะไว้หนวด เงื้อมเลยนะคะ
ฮะ
สูบบุหรี่ใบจากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ผมว่าท่านรู้อะเพียงแต่ว่าบางอย่างมัน
แต่ตอนที่กลับมารอบสองเนี่ยเขาหัวเราะเสียงดังมากหัวเราะจนเราต้องเอามือปิดหูเหมือนในหนังเลยค่ะแต่พ่อนี่เขานิ่งมากเลยนะ
ฮะ
นิ่งมากเลย
คือท่านคงรู้แหละ
สวดนิ่งมาก
ท่านคงรู้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วซึ่ง ถึงที่สุดแล้ว
แล้วก็ได้ยินเสียงได้ยินแม่ว่าพ่อว่าทำไมแกไม่คล้องมงคลหลานแต่แรก
ตั้งแต่แรก
เมื่อ5 ปีที่แล้วนั่นแหละได้ยินแม่ดุพ่อ
ฮะ
นั่นแหละค่ะ
ซึ่งตอนครั้งนั้นเนี่ย มันมีประโยคจากวิญญาณที่อยู่ในร่างหลานของพี่นกทุ่งที่บอกว่าอย่าไล่หนูเลย หนูไปไหนไม่ได้
อย่าไล่หนูเลยหนูไม่มีที่ไปใช่หนูไม่มีที่ไป
เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย มันทำให้ขนลุก
แล้วตอนครั้งที่สองเนี่ยโอ้โหหัวเราะดังมากเลยหัวเราะดังมากหัวเราะจนตกใจอ่ะแล้วก็ บอกว่ากูไม่ไปกูไม่ไปแล้วก็พอตกตอนเช้าเนี่ยก็ไม่เห็นหลานแล้วค่ะโหพี่สาวร้องไห้แบบ
แล้วในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคนหลับหมดหรือว่ายังไงพี่นกทุ่ง
ก็นอนเป็นปกติค่ะนอนปกติพ่อเขาก็สวดแล้วสวดอะไรแล้ว จำได้ว่าพ่อคล้องมงคลนะคะคล้องมงคลแล้วก็หลับหลานเนี่ยนอนกลางพี่สาวดักเอาไว้เลยแต่ตื่นเช้ามาไม่เห็นหลานแล้วค่ะ
เหมือนกับว่าทุกคนรู้ว่าต้องเฝ้าระวังเหรอ
ใช่ค่ะใช่ ไม่เห็นหลานแล้วค่ะไม่เห็น
ฮะ
เสียดายพี่สาวไม่ได้อยู่ด้วยจะมาเล่าให้ฟังจะให้เขามาเล่าให้ฟัง
พี่สาวไม่ได้อยู่ด้วยหมายถึงตอนนี้เธออยู่ที่
ตอนนี้เขาอยู่หาดใหญ่ค่ะเขาอยู่หาดใหญ่
ฮะ อืม
เขาก็ยังอยู่หาดใหญ่อยู่กับลูกชายสองคน
ฮะ โหน่ากลัวเนี่ย
ก็คือเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ตอนนั้นอายุประมาณ12 13เพิ่งเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เห็นวัดแถวพระราม3 เขาก็แบบมีพิธีกรรมของเขาเจ้าว่านะเขาก็สวดอ่ะ
ฮะ ฮะ
แต่โอ้แต่ตอนที่เขาสวดแล้วเขาสาดน้ำมนต์นี่หลานร้องนะร้องดังมากอะร้องเจ็บอ่ะ
ฮะ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละร้องดังมากเจ็บแล้วก็พอกลับมาบ้านได้3 วันมันก็เป็นรอยเขียวแบบ
อืม
ด้วยไม้เขาก็กดไงไม้กดอ่ะกด
อืมอืม
แต่ แล้วพ่อเนี่ยโมโหก็เลยไปว่าท่านเจ้าว่ามึงเอาเดรัจฉานวิชามารักษาหลานกูอะไรเงี้ย
ก็ท่านก็คงรู้อ่ะ ท่านก็คงรู้พี่นกทุ่งผมถามนิดนึง ก่อนหน้านั้นน่ะ มีใครทักหลานหรือเปล่าครับ ว่าดวงชะตาโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหม
ไม่รู้นะเราก็ยังเด็ก ตอนนั้นเราก็ยังเด็กๆนะพูดถึงนะเด็กๆนะพูดถึงนะแต่ว่าสมัยก่อนอ่ะพี่เขยอ่ะ เขาจะเป็นคนค่อนข้างจะแบบเจ้าชู้อะนะแต่มีเห็น ได้ยินพี่สาวพูดกับแม่ว่าเหมือนกับว่า จะโดนทำคุณไสยหรือเปล่าแล้วมันโดนหลานเพราะว่าพี่สาวมีเบี้ยแก้ที่คอเพราะพ่อจะมีเบี้ยแก้อยู่สามเม็ดให้พี่สาวคนที่สองใส่ไปอยู่ที่ทางใต้เขาป้องกันไว้อะ
ฮะ ฮะ
ก็ไม่รู้เป็นเพราะเหตุนี้พี่สาวเขามีเบี้ยแก้เปล่าก็เลยไปโดนหลานหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกมันประจวบเหมาะ
อืมอืม
กับพอดี
อืมอืม
นั่นแหละฮะ เพราะพี่เคยไปได้สัมปทานที่ทางใต้ไงฮะ
ฮะ
แล้วเขาก็มีผู้หญิงเยอะอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าโดนจะเล่นงานพี่สาวแล้วไปโดนลูกก็บอกก็ไม่แน่ใจฉะนั้นเราก็ยังเด็กๆอยู่
เออ เพราะว่าเรื่องเล่าที่เป็นการทำคุณทำของใส่แถบทางภาคใต้เนี่ยเยอะมาก
ก็เลยเชื่อ ใช่ก็เลยเชื่อเรื่องว่าเบี้ยแก้เนี่ยมีจริงเพราะพี่สาวห้อยเบี้ยแก้อยู่จะมี3 เม็ดที่พ่อให้ใช้กันพี่สละพี่3
ฮะ
คนเนี่ยค่ะ
วัดเดียวกันหมดเหรอฮะ
ไม่แน่ใจว่าเรายังเด็กอยู่
3 เมตร วัดแถวนครปฐมป่ะ
3เม็ดเป็นหอยนะเป็นหอย เป็นพ่อเป็นคนนครปฐมเก่าอ่ะเป็นคนอำเภอบางเลน
ก็อืม เดา
นั่นแหละค่ะ
เดาได้ว่าน่าจะเป็น
แล้วจากนั้นมานะคะพอหลานหายเนี่ยพ่อเขาจะแบบ จะซึมไปเลยเหมือนกับ แต่แกก็ไม่แสดงออกนะคะ
ฮะ
คือ เรามีครั้งหนึ่งลืมเล่าที่บ้านเนี่ย ที่บ้านพอแต่งงานใช่ไหมคะก็จะเอาพ่อกับแม่ไปอยู่ด้วยก็จะนิมนต์ พระวัดแถวบ้านเนี่ยมาสวด
ฮะ
ชยันโตทุกคนก็นั่งฟังพระสวด
ฮะ
พระกำลังสวดเนี่ยพ่อทักกลางคันเลยเฮ้ยพวกมึงหยุดพ่อพูดมึงกับพระ
อุ้ย
ต้องก้าวลูกพวกมึงหยุดมึงสวดผิด พระหยุดพระหยุดพระหยุดเสร็จปุ๊บมึงสวดใหม่พูดอย่างเงี้ยสวดใหม่พระก็หยุดแล้วสวดใหม่สวดใหม่พ่อบอกไอ้ฮานี่สวดใหม่ยังสวดผิดอยู่กับผ้าเหลืองซะเปล่ามานี่กูจะขึ้นให้
โอ้ย
แล้วมึงนะกูจะนำให้แล้วมึงสวดตามกูนะโอ้โหตอนนั้นอาย เพื่อนๆมากเลยเขามาที่บ้านกันเต็มมาทำบุญบ้านเนี่ยค่ะพ่ออย่างนี้เลยพ่อแบบนี้แล้วพ่อบอกเนี่ยบาปไปหาอยู่ในผ้าเหลืองมาสวดผิดสวดถูกคนฟังออก คนฟังไม่ออกก็ฟังไปอะไรเงี้ยพ่อก็พูดเขาว่าพระ
โอ้ใช้ได้เลยนะ
เนี่ย เคยได้ยินใช่เคยเขาเคยว่าพระ
พ่อเป็นนกทุ่งนะ แต่ที่เหนือกว่าพ่อคือใครรู้ป่ะ
เขาบอก ค่ะ
บรรดาลูกเขยทั้งหลายเอาชนะใจพ่อได้เนี่ยสุดยอดแล้วอะแล้วพ่อพี่นกทุ่งดูท่าทางจะแบบ คุณ
เดี๋ยวเอาไว้มีเรื่องเล่าใหม่มีเหตุการณ์เล่าอีก
โอ้สนุก
เอาไว้มีเรื่องมาเล่าให้ใหม่จากพ่อนี่แหละ
โอ้โห
จากพ่อนี่เลยล่ะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าแต่เป็นเรื่องสั้นๆนะคะมันไม่ใช่เรื่องยาวๆเป็นเรื่องสั้นๆว่าครั้งหนึ่งเราเป็นเด็กเรา
โอ้
อยู่ในเหตุการณ์นี้เรา เห็นอย่างนี้อย่างนี้มันไม่เป็นเรื่องยาวมากมีเรื่องของหลานเนี่ยยาวมากเพราะหลานเขามาให้พ่อรักษาแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องสั้นๆสั้นๆจากพ่อเงี้ย
ฮะ ฮะโอเค
พอเป็นคนสวนส้มบางมดคือเป็นคนจากนครปฐมแล้วมาอยู่ที่สวนส้มบางมดที่เขาจัดสรรสวนจัดสรรที่ขายค่ะแล้วเรามาอยู่สมัยก่อนจะมีบ้านอยู่หลังเดียว
ได้ ครับ
เดียวเลยบ้านพ่อเนี่ย
อ่า
เนี่ยแหละอยู่เนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่แบบที่บ้านที่อยู่ตอนเด็กๆเราจะเห็นอะไรเงี้ยแต่พ่อจะไม่ค่อยเล่าอะไรจะไม่พูดอะไร
แสดง อ่า คือถ้าคุณพ่อยังอยู่
เดี๋ยววันหลังจะมีมาเล่าให้ฟัง
ถ้าคุณพ่อยังอยู่เนี่ยตอนนี้ต้องเรียกว่าตัวตึงบางมดอ่ะ
ถ้าพ่ออยู่ตอนนี้ก็ ใช่ถ้าพ่ออยู่ตอนนี้โหแกเสียไป ตั้งแต่พ.ศ. 57นะคะ
ห้าห้า8 ปี เออ
นี่ไม่แต่ปี47โทษทีเสียไปเป็นปีตอนปี47อายุ90
ฮะ อ๋อ ฮะ
แต่ว่าที่รู้นะภาษาบาลีแกแปลออกแกอ่านได้พ่อค่ะ
ฮะ
ภาษาบาลี
โอเคไว้ข้างหน้า
จำได้เลยจะดุ
เรา
พ่อโอเคได้
มาเล่ากันใหม่ได้พี่นกทุ่งกราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเราผิดพลาดยังไงก็
ครับ
ขอโทษมาด้วยนะคะครั้งแรกแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ จริงในชีวิตที่เราเด็กๆเราเคยเจอมาแล้วเราเห็นมาแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
จากพ่อนะคะเดี๋ยวจะไว้จะมีมาเล่าให้อีกจากพ่อ
ครับ โอเคพี่
โอเคนะคะขอบคุณค่ะเป็นแฟ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีฮะ
นคลับอยู่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ